ราชกิจจานุเบกษาประกาศแต่งตั้งให้กีฬาอีสปอร์ตขึ้นทะเบียนเป็นกีฬาอาชีพอย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้วครับ ก่อนจะอ่านข่าวนี้นะครับผมต้องโทรไปปรึกษาท่านนายกสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยนะครับนั่นก็คือพี่สันติโหลทองนะฮะ ท่านเป็นท่านนายกอยู่แล้วถึงแม้ว่าตัวผมเองจะเป็นกรรมการสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยอยู่ก็ตามแต่ผมเนี่ยไม่เข้าใจคำว่ากีฬาอาชีพจริงๆคือเราก็งงว่าโอเคประเทศไทยเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่ เรามีสมาคมกีฬาอีสปอร์ตมาเนี่ยประมาณ 3-4 ปีละ ก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทยได้อนุมัติให้แต่งตั้งสมาคมกีฬาอีสปอร์ต เป็นสมาคมกีฬาอย่างเป็นทางการซึ่งรับรองโดยรัฐบาลนะโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาทีนี้ที่ผ่านมา 2-3 ปีที่ผ่านมาพอเป็นสมาคมเนี่ย เราก็สามารถมีนักกีฬาทีมชาติส่งไปแข่งทัวร์นาเมนต์ต่างๆของต่างประเทศได้ในนามทีมชาติไทยทุกคนสามารถติดธงไทยนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนทีมชาติไทยได้อย่างเป็นทางการ ผมก็งงว่าการไปแบบนั้น มันยังไม่เป็นกีฬาอาชีพอยู่เหรอพี่สันติโหลทองนะครับท่านนายกได้อธิบายผมว่าที่ผ่านมาเนี่ยพอเราตั้งสมาคมได้การกีฬาแห่งประเทศไทยบอกว่าเราทำได้ในลักษณะของกีฬาเป็นเลิศ อันนี้เป็นภาษากฎหมายนะครับ กีฬาเป็นเลิศคือ หน่วยงานรัฐบาลรับรองกีฬานี้ให้ส่งตัวแทนประเทศไทยไปเป็นทีมชาติได้ ส่วนคำว่ากีฬาอาชีพมันเป็นอีกขั้นหนึ่งของกีฬาเป็นเลิศครับ ผมก็ถามต่ออีกว่าแล้วกีฬาอาชีพมันแตกต่างจากทุกวันนี้ที่เรามียังไงเราก็มีคนเยอะแยะมากมายที่เป็นนักกีฬาอาชีพ เป็นนักกีฬา e-sport เขาบอกอันนั้นคือตัวแทนของภาคเอกชนอาจจะเป็นหน่วยงานของเอกชนบริษัทห้างร้าน ตั้งทีมกีฬาขึ้นมาอาจจะไปแข่งเมืองนอกไปนู่นไปนี่เป็นลักษณะเดียวกันกีฬาอาชีพได้เลยแต่ คำว่ากีฬาอาชีพเนี่ยคือกีฬาอาชีพโดยมีกฎหมายรองรับ นี่แหละครับที่เป็นเหตุให้ผ่านมา3ปีนะครับเขาบอกว่าทางฝั่งกระทรวงก็ดูสมาคมทำงานก่อนว่าสมาคมสามารถทำงานเรื่องเกมคือเรื่องเกมมันละเอียดอ่อนที่ผ่านมาเรามีปัญหาเยอะแยะกับแบบว่าเด็กติดเกมเกมอะไรนู่นนี่ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะโทษเกมไม่เคยโทษเด็กนะฮะ <laughs> ผมก็รู้สึกไม่ค่อยเห็นด้วยกับเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับพอสุดท้ายทางกระทรวงเนี่ยเขาก็ดูสมาคมทำงานมา3ปีเห็นแล้วว่าทำงานเพื่อชาติทำงานเพื่อการกีฬาอย่างแท้จริง ก็เลยตัดสินใจนะฮะยื่นเรื่องนี้ให้ทางสำนักราชกิจจานุเบกษานะครับประกาศแต่งตั้งให้ e-sport เป็นกีฬาอาชีพอย่างเป็นทางการของประเทศไทยซึ่งที่ผ่านมานะครับในประเทศไทยทั้งหมดตอนนี้นะครับเรามีกีฬาอาชีพอยู่แค่13ชนิด มีอะไรบ้างฟุตบอล กอล์ฟเจ็ตสกีวอลเลย์บอลตะกร้อโบว์ลิ่ง แข่งขันจักรยานยนต์แข่งขันจักรยานแข่งรถยนต์สนุกเกอร์ แบดมินตันเทนนิสบาสเกตบอล13ชนิด ไม่มีมวยตอนแรกผมอ่านดูเฮ้ยไม่มีมวย แสดงว่ามวยเนี่ยยังไม่เป็นกีฬาอาชีพเหรอ งงเลยนะ e-sport เนี่ยเป็นกีฬาอาชีพอันดับที่14ผมเชื่อว่าหลายคนยังงงอยู่นะว่าแล้วมันเป็นยังไงกีฬาอาชีพโดยมีกฎหมายรองรับก็คือ สมมติฟุตบอลอาชีพยกตัวอย่างฟุตบอลอาชีพพอเป็นฟุตบอลอาชีพเนี่ย เอกชนหรือรัฐบาลก็ได้จะตั้งสมาคม สโมสรฟุตบอลขึ้นมา มันจะมีมาตรฐานเขียนเอาไว้แล้วเป็นตัวบทกฎหมาย เช่นว่าทีมสโมสรฟุตบอลระดับมืออาชีพที่มีกฎหมายรองรับคุณจะต้องมีเงินทุนเท่านี้คุณจะต้องมีหลักฐานการเงินมีการแสดงหลักฐานการเงินมีการแสดงรายได้มีการซื้อขายอย่างเป็นทางการและรายละเอียดย่อยๆอย่างเช่นสนามคุณจะต้องมีขนาดพื้นที่เท่าไหร่มีหญ้าความสูงเท่าไหร่คือมันจะมีรายละเอียดของมาตรฐานของการทำงานพวกนี้ซึ่งถ้าเมื่อก่อนเป็นแบบเอกชนทำทั่วไปเราจะเขียนยังไงก็ได้เราจะทำแบบไหนก็ได้มาตรฐานเราจะสูงจะต่ำก็ได้หมด แต่พอเป็นกีฬาอาชีพที่มีกฎหมายรับรองแล้วเนี่ยมันมีทั้งเรื่องของความถูกต้องและความไม่ถูกต้องเช่นถ้าทำแบบนี้ผิดกฎหมายกีฬาอาชีพนะ มันต่างกันตรงนี้นึกภาพออกเลยใช่ไหมครับ e-sport ถือเป็นกีฬาอาชีพอันดับที่14ของประเทศไทยนับตั้งแต่20 กันยายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่21 กันยายนเป็นต้นไปเลย นะครับก็จากนี้ไปนักกีฬาที่เป็น e-sport เป็นคนแข่งเกมอยู่แล้วนะครับคุณก็จะมีกฎหมายมาคุ้มครองคุณมากขึ้นว่าการทำงานของคุณการแข่งขันของคุณนะไปเดินทางจะไปในนามเอกชนหรือจะไปก็ตามแต่มีกฎหมายตามไปคุ้มครองคุณด้วยแล้วและกฎหมายก็จะเป็นตัวกำหนดมาตรฐานของตัวคุณด้วยว่าคุณจะต้องเป็นนักกีฬาที่มีคุณสมบัติแบบนั้นแบบนี้จะนอกลู่นอกทางไปแบบตามอำเภอใจไม่ได้แล้วซึ่งผมถือว่าเป็นเรื่องดีนะถึงแม้มันจะมีกฎมาครอบเรามันจะมีเรื่องบางเรื่องมาทำให้เราต้องระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้นแต่สุดท้ายมันคือมาตรฐานที่ทั่วโลกยอมรับ และเราก็ต้องไป ให้ถึงมาตรฐานนี้ซึ่งวันนี้ได้เดินทางมาถึงแล้วครับขอแสดงความยินดีกับท่านนายกสันติโหลทองด้วยครับขอบคุณครับ
ล้ำหน้าโชว์